คืออารยสถาปัตย์ปัดปัดไม่ติดขัดไปได้ทุกคน ทั่วโลกจะมาชื่นชม
เตรียมพร้อมพบกันในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 ในรูปแบบ New Normal Expo วิถีปกติใหม่ในวันที่ 10-13 กุมภาพันธ์นี้ที่ฮ101 ไบเทคบางนา ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ ถือเป็นการรวมพลังเครือข่ายคนพิการทั้ง 7 ประเภท จาก 7 สมาคมหลักของประเทศไทย ได้แก่ สมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย สมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย สมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย และสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทย ซึ่งทั้ง 7 สมาคมจะได้เข้าร่วมจัดแสดงสินค้า และผลิตภัณฑ์จากฝีมือคนพิการประเภทต่างๆ เพื่อให้ทุกท่านที่ได้มาเที่ยวชมงาน ทั้งที่ไบเทคบางนา และทางออนไลน์ผ่านทาง Facebook Thailand Friendly Design Expo ได้เลือกชมและเลือกช็อปกันได้อย่างจุใจครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณมูลนิธิอารยสถาปัตย์โดยท่าน Krisana Lalai เป็นเหมือนเทียนเล่มเล็กๆเล่มหนึ่งที่พยายามจะจุดประกายบอกสังคมว่าในสังคมนี้ยังมีกลุ่มคนที่เป็นคนพิการกลุ่มคนผู้สูงอายุเด็กเล็กยังต้องการอารยสถาปัตย์การจัดงานอารยสถาปัตย์ก็จะบอกสังคมว่าวันนี้นอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีแล้วมันยังมีเครื่องช่วยต่างๆที่เราจะแสดงในนิทรรศการให้เห็นภาพว่าวันนี้ยังมีเครื่องช่วยนอกเหนือจากสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นสิ่งก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นลิฟต์ก็ดีสำหรับผู้สูงอายุที่ข้อเข่าเสียสำหรับคนพิการหรือแม้แต่คนที่เป็นอัมพาตตั้งแต่ครึ่งตัวหรือเต็มตัวมีลิฟต์สำหรับการยกตัวลงไปอาบน้ำอะไรเงี้ยจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในกิจวัตรประจำวันเป็นความจำเป็นนะครับไม่ใช่ความต้องการเป็นความจำเป็นที่ต้องมีแล้วก็ถ้าพวกเราถ้าไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกและเครื่องช่วยพวกนี้เราจะไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนคนไม่พิการทั่วไป เรียนว่าในประเทศนี้เนี่ยเรามีคนเปราะบางและมีคนที่สามารถ จำเป็นที่ต้องใช้เรื่องของการเข้าถึงหรือการสถาปัตยกรรมต่างๆที่สามารถเราเข้าถึงวันนี้ถ้าในส่วนของคนพิการเราก็ยังอยากได้มากมายเป็นเรื่องของอารยสถาปัตย์ไม่ว่าเป็นอาคารสถานที่ห้องประชุมโรงหนังหรือแม้แต่ร้านอาหารต่างๆที่เราสามารถเข้าถึงสถานที่ท่องเที่ยวเพราะนั้นอารยสถาปัตย์จะเป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับพวกเราอยากให้ช่วยกันรณรงค์แล้วก็ช่วยกันทำให้เห็นได้ว่าวันนี้ประเทศไทยถ้าจะเป็นประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยจะต้องทำสิ่งอำนวยความสะดวกหรือการเข้าถึงสิ่งต่างๆในทุกมิติของการใช้ชีวิตประจำวันครับ เชิญชวนพวกเราพี่น้องคนพิการและผู้สูงอายุและพี่น้องประชาชนเชิญร่วมงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 นะครับที่ไบเทคบางนาระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 กุมภาพันธ์ฮ 101 นะครับ
อีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์สำคัญในงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 ในครั้งนี้ คือการเปิดตัว 22 จังหวัดนำร่องของประเทศไทย ในการเดินหน้าขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล และธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมให้แหล่งท่องเที่ยวและบริการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ได้มีการปรับปรุงและพัฒนาทางด้านอารยสถาปัตย์หรือการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่พร้อมรองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมของผู้พิการและมนุษย์ล้อ ซึ่ง 22 จังหวัดนำร่องประกอบด้วย จังหวัดตาก พิษณุโลก อุตรดิตถ์ บุรีรัมย์ ขอนแก่น หนองคาย สุรินทร์ เลย น่าน เชียงใหม่ ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี ปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพมหานคร เพชรบุรี สมุทรสาคร หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ และจังหวัดพังงาครับ
ก็นอกจากจะมีงานทางด้านวิชาการ ให้ท่านได้เรียนรู้ถึงเรื่องการจัดทำอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลที่ถูกต้องแล้วนะคะ เรายังมีร้านค้าที่มาจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งของผลิตภัณฑ์ที่คนพิการทำเอง ยังมีงานที่มีคนผลิตเพื่อให้คนพิการได้ใช้ ไม่ใช่ใช้เฉพาะคนพิการเท่านั้นนะคะ ทุกคนสามารถใช้ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราจะทำให้เห็นว่าหนึ่งผลิตภัณฑ์สามารถใช้ได้กับคนทุกคน แล้วพบกันนะคะ
จะเรียก Friendly Design สบายสไตล์ไทยแลนด์ทุกถิ่นทุกทิศทั่วแดน เป็นแฟนอารยสถาปัตย์